ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรื่องง่ายๆสไตล์เอนะครับ ผมจะพามาดูว่าการเช็คเนี่ยครับแหวนลูกสูบเนี่ยอ่า ยังใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องมีตัวช่วยครับ ก็คือต้องมี feeler gauge feeler gauge จริงๆแล้วเนี่ยผมมีพี่ที่เป็นช่างช่างช่างยนต์พวกนี้ที่ซ่อมพวกนี้อยู่นะครับ เขาบอกว่า คือตั้งแต่แกเข้ามาแกก็ไม่ไม่เคยได้ใช้ feeler gauge ในการวัดหรอกนะครับ เพราะว่าเขาเป็นแบบ ช่างฝีมือใช่ไหมครับ คือเขาเป็นงานเขาเขาทำมาอยู่ตลอดเลยเขาจะรู้ว่าตรงตรงไหนใช้ได้หรือไม่ได้ แต่ของอย่างผมเนี่ยมือสมัครเล่นครับ <laughs> ก็เลยต้องใช้ ตัวช่วยนิดนึงครับนะครับ เพื่อความมั่นใจครับสำหรับตัวนี้ป่ะ ตัวนี้ผมถอดแล้วนะครับ นี่ ออกจากลูกสูบแล้ว เดี๋ยวไปวัดดูว่าทำยังไง ไปดูกันครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะเอาแหวนเนี่ยลองเข้าไป วางข้างในเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เนี่ยเราลองลองเอาเข้าไปนะครับเนี่ยมาดูใกล้ๆตรงนี้นี่ ก็ให้ระยะเขาเท่าๆกันด้วยนะครับ <laughs> นี่ เดี๋ยวเราจะใช้ feeler gauge มาวัดตรงนี้นะครับ feeler gauge ที่ใช้นะครับก็คือตรงนี้ครับ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ ศูนย์จุดห้า มิล ถ้าเสียบเข้าไปโอเคไม่ ไม่ทะลุไม่ลอดก็แสดงว่าแหวนลูกสูบนี้ยังใช้ได้นะครับ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะคือผมก็ไปศึกษาข้อมูลมาว่าคือความกว้างเท่าไหร่ของแหวนลูกสูบเนี่ยที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วต้องเปลี่ยนคือต้องมากกว่า ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ ลองเสียบเข้าไปครับ เข้าไม่ได้ครับ โอเคถือว่าแหวนนี้ยังใช้ได้นะสำหรับผมนะถ้าเป็นอย่างนี้นี่ เข้าไม่ได้ นะครับลองเป็น ศูนย์จุดสี่ บ้างครับนี่ครับ ศูนย์จุดสี่ ลองลองบ้าง ศูนย์จุดสี่ เข้าไม่ได้ครับแน่นครับแสดงว่าแหวนตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับนี่ก็คือวิธีการดูนะครับว่าแหวนลูกสูบเนี่ยดูยังไงว่ายังสามารถใช้ได้หรือเปล่านะครับโอเคครับผม นะครับสำหรับการเช็คครับว่าแหวนลูกสูบยังใช้งานได้ไหมก็คือเรามีตัวช่วยครับ นี่ก็คือ feeler gauge นะครับแต่ถ้าถามว่าทำไมต้องให้อ่าความกว้างของช่องตรงเนี้ยของแหวนลูกสูบเนี่ยน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า มิล ก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่ากว้างกว่านั้นนะเขาจะไม่มีแรงอัดในการ ลูกสูบเขาเขาจะไม่มีแรงอัดนะครับก็เท่านี้เองครับ ลองไปหาดูครับถ้าเราจะซ่อมเองนะครับนี่ feeler gauge เยี่ยมครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ